สวัสดีครับโอ้ตอนนี้ทดสอบนะคะนี่
ไก่
ทดสอบนะโม
เฮ้ย เอา
ฝึกนะโมอยู่คนเดียวนะคะตอนนี้
อะไรให้มันไก่ให้ฮอกันได้
อย่าไล่หนีอย่าไล่หนีให้เล่นอยู่นี่ล่ะเล่นกับไก่
ครับผม
ตะวันทอแสงสวัสดีครับ พี่ไก่พี่ไก่มาเล่นให้หนูแน่ มื้อนี้เก่งคักเลยนะโมมื้อนี้ นะโมสิเป็นบ่าวบ่นี่เก่งแท้ อย่าที่น้อง <laughs> ขายเหียน <laughs> ขายเหียนขายเหียน
หมุน
เอ
เออสนุก
แกใหญ่มากโยนอ้อยโยนหญ้าสร้างเหลือเต็มเลย
บ่บรรยะบรรยังได้ดี
เออโยนครั้งเลยละแกเฮาดิ
ไปใส่ละ
ปลูกต้นไม้ด้วยนะ
ต้นไม้เขาซื้อต้นไม้มาหลายบ่
ไม้ประดับเขาอะไร
อืม
จัดสวนเขาคนมาจัดสวน
เออ
เงี้ยนะ
จัดจนหกมาแล้ว เอามาจากหน่อยอยู่ซื้องูเหี่ยวมาเลี้ยงแล้ว
บ่ไอ้อยู่ในบ้านพัฒนา มาตรการกันนะ ที่ผมแล้วผมต้องไปกิน
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
ร้านค้าน้อยเลยร้าน
ผมเก่งบ่ครับ
บ้านน่ะ
ตัดสินมา มาทางที่
เวลาที่ใหญ่
อ๋อนั่นละไอ้นี่ไอ้ขายกระเป๋าน้ำ
เออขายของสด
เนี่ยเขาไปอยู่ข้างหลัง
เขาอยู่หลังร้านค้า
ผมเก่งบ่
อะไรไอ้เป็น
ทักทาย
นักเลงเป็นนักเลง
พออาบมานี่มานี่
อยู่ผู้เดียว
เออเก่งเก่งแห้งกันนี่
ร้านเขาอยู่เรื่องสารเนาะแป๊บเดียวมันหมดเลย เขากินอ้อยเหลือได้แต่มันบ่เหลือได้หรอก
โอ้ยอันนี้จันเด็ดเท่าให้กิน
เขายังกินอยู่ซื้อดอกจากมันทำเขาไปนั่งอัดที่พุ่นนะ มันว่าแต่คนที่อยู่เนี่ยมันจากเฮา
อืมอุ๊ยอุ๊ย
เนี่ยไม่ใช่ละ
อยู่บ้านบ่มีไก่เนาะ
บ่บ่
มากันยัง
มาก็บ่มี
เมียตีก็เลยมานอนเล่นอยู่เฮือนเนาะ
เหนื่อยเด้
โอ้เขาไปแล้วเขาก็สั่งเขากัน
ไปพักสร้างแล้ว
ไปแล้วไปก็มี
เขาได้แค่ไหนเขาว่าเขาได้หก
เดินจึ๊บ
ไปหาหกเทียแล้วเพราะว่า
หาปะ หาง
สร้างเขามันคืออยู่นำกันมันพักอยู่เด้
อืม
อยู่ในการใกล้ๆบ้าน เจ้าก้อนมันกระทับตัวนี้แล้วมาก่อน
อืม
นะโมเก่งเลย ฝึกแยกนะคะนี่แค่ฝึกนะคะนี่
แต่โม่
ฝึกได้2 วัน 3 วันนี้นะคะ
แต่โม่ทำไม
ทางนี้ก็มันบ่คนใดยังมันบ่ขึ้นให้
ฝึกทดสอบนะคะนี่ ฝึกทดสอบเอาแม่โมมาหาหนุ่มนะคะนี่
บ่เป็นหยังครับ
ฝึกแม่โมมาหาหนุ่มว่าจะเป็นอย่างไรเอ่ยจะสำเร็จไหม
พี่เอาหาพอเลย
แม่โมก็ไม่ได้ห่วงลูกชายเลยค่ะ
ไปดูโต๊ะ
เก่งๆอะไรเก่งเฉย
อยากจะไก่ ที่เลี้ยงไก่บ่
ครับผม เรียก
ไก่หน่อยมาให้อะไร
ด้วย
แต่อันนี้ยังก็อันรูปสร้างห้องเอ๊กเอ๊กอย่างนี้
ครับงามครับงามครับงามครับ
ยางสีขาก็ยังเตะไป
ครับครับก่อนครับ
ว่าจะโยนหญ้าด้วยนี่
เออ
เขาเข้ามายังไงเขาข้างนอก
โอ้เขาดี เดี๋ยวมือออก วัดมันดัน
เก่งจังเลย
ตัดกลางๆตัดกลางๆ
อ๋อ
แม่นบ่
มันย่อไว้ก่อน สูงครับ
อะไรอย่างนี้คือเฮ็ดหยังคือนะ อะไรเนี่ย
เนาะ
กินหญ้ากินอะไรกินแห้ง ต้นก้านหนึ่งตัวนั้นก็ขึ้นดี มาบ่ โอ้ยขี่ผ่านให้สวยโซครับเชื่อดอกหมูแม่นดอก เอาเลยล่ะ
นะโมไม่ร้องเลยเก่งเก่งเก่ง เก่งจังเลย เอาแม่โมมาแล้วจะสำเร็จหรือเปล่า รอลุ้นรอลุ้นนะคะ เก่งเก่งเก่ง ก็เก่งก็เก่ง สมมาดื้อเนาะ
ขึ้นแล้วก็ขึ้น
สมมาดื้อไหมอยู่พุ่นบ่ห่างเมเด้ เอาเมละเป็นคนละอันนี้จุงทำท่าจุงเมซื้อกับห้อง
โอนเงินมาให้ ตอนเดือน
เก่งเก่งเก่ง
โอ้น้องเดียลูกสาว
อีหลาออกมาออกมามาหนูหนูหนู
คนในนี่ แม่นของเล่นในแม่เดีย
มาเหอะ
ไม่ได้ขึ้นมายืนอยู่คนเดียวบ่
หลอกเด็กนะคะ
เดินเข้าไปลูก
วันนี้หลอกเด็ก
มา
โอ้โหโอ้โหอย่าง
เอาอยู่ปะ เอาอยู่ปะ ยกสูงยกสูง
อะไรมาเนี่ย ไป ว่าไปตั้ง8,000ไป2,000โบเขาว่าสร้างหน้าแบกสร้างแม่
อันนี้มามา
โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ
สูงสูงบน เออ ต้องเอา
ยืดจะดูเนี่ยเอาสร้างไปลอยตัวมันจะไปยืนหมู่ใดเนี่ยมันเอาไปลอยตัว
จริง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  แม่โมเขาก็เนี่ยค่ะ โอ้ยคนเก่งคนเก่ง คนเก่งจังเลย
ตีไปตาหางมัน
หรือบ่ห้องว่าเหมือนเก่งแฮง
เดี๋ยวได้เลยก็แจ้งล่วงหน้า เดี๋ยวแจ้งล่วงหน้า
ต้องแจ้งมื้อนี้แม่จะสิถึก
<laughs>
ต้องแจ้งมื้อนี้แม่
แค่ฝึกนะคะนี่ฝึกน้องนโมอยู่หางแม่ เก่งเก่งเก่ง มาแล้วมาแล้ว
ไปจ้านี่โม
แม่โม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า